สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Okami J นะครับก็มาอยู่เกม Final Fantasy Tactics นะครับ ความเดิม EP ที่แล้วเราก็ได้มาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ Murond นะครับผมแล้วเราก็ได้ต่อสู้กับเจ้าวอลเมฟนะครับซึ่งเจ้าวอลเมฟต้องการหินศักดิ์สิทธิ์และก็คัมภีร์เจมินิกที่เรามีอยู่นะครับแรมซ่าก็ได้ให้คัมภีร์เจมินิกไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้มันแสดงตัวอัลมาออกมา แต่เจ้าวอลเมฟเล่นตุกติกนั่นเองนะ เราก็เลยเกิดการต่อสู้ขึ้นมาแล้วก็เราก็ชนะมันก็หนีไปได้นะครับ แล้วก็จะออกไปจากที่นี่นะครับว่าจะเจออะไรนะ ตอนนี้แรมซ่าของเราได้เป็น master ทางด้าน อาชีพนักคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เป็น Oracle ส่วนเอเกียสก็เอา skill Holy Sword ออกนะครับผมแล้วใส่เป็น Summoner แทนละกันเพราะว่า โจมตีไม่แรงนะครับผม ฉันไม่มีเวลามากมาเล่นแบบนี้หรอกนะฉันจะจบมันละกันแต่แกไม่ต้องการที่จะไปแบบเงียบๆสินะ ฉันกลัวว่าชีวิตของแกจะต้องมาจบที่นี่แล้วล่ะทาสรับใช้ของฉันจะมาเป็นศัตรูกับแกเอง โลงศพนี้มีไว้เพื่อแกเลยแล้วนะหลับให้สบายล่ะ เหมือนจะใช้พลังหินศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ เอาไอ้เจ้าตัวแบบนี้มาอีกแล้วนะเคยสู้กับเจ้าวีกราฟนะครับ ก็เจ้าตัวแบบนี้แล้วครับ ก็ตอนสู้กับ อัลโดมาคริสก็มีตัวแบบนี้มาด้วยนะ วอร์เมฟบอกว่า นี่แหละผู้ชายที่จะมาเป็นศัตรูกับแกน่ะ เฮ้ยนั่น Zalbag ไม่ใช่เหรอ Zalbag เขาอาจจะเป็นพี่ชายของแกแต่เขามาอยู่ครอบครัวของฉันแล้วนะ แกคิดว่าแกจะต่อสู้กับเขาได้ไหมล่ะ <laughs> แล้วก็ teleport หนีไปนะ เล่นสกปรกนี่วะ Zalbag ข้าเจอเด็กนั่นก่อน แล้วอย่าปล่อยให้มันหนีออกไปจากโบสถ์นี้ได้ล่ะ เราต้องมาต่อสู้กับพี่ชายของตัวเองนะ ลำบากใจสุดๆเลยนะ เฮ้ย เจ้า Zalbag ใส่โบสซักนะครับ บ้าไปแล้วนะ Destroy Sword เราจะต้อง ทำลายดาบของ Zalbag ก่อนนะครับ เพราะว่า Destroy Sword เป็น skill ที่ไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะเป็นทำลายอาวุธอะ หรือว่าจะ เรียบร้อยนะครับผม ออเรนดูกลายเป็นแวมไพร์อีกแล้ว น่าจะแก้ให้ได้อยู่นะ ไม่ได้นะครับ อิโซน่าแก้ไม่ได้ ทำไมแก้ไม่ได้เนี่ย งั้นก็ใช้ buff ฟื้นคืนชีพดีกว่า พี่เซลแบ็ก นี่ฉันเองนะ นั่นนายเองเหรอแรมซ่า ทำไมฉันถึงต้องทำอะไรแบบนี้ ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย นายถูกควบคุมอยู่สินะ โดยปีศาจลูซิบี้น่ะ ฉันจะต่อสู้กับนายจริงๆแล้วเนี่ย ทำไม ไปซะแรมซ่า หรือว่าฉันอาจจะฆ่านายได้นะ พี่ ลำบากใจจริงๆนะ แฮตก่อนละกันนะ อยู่ไหนเนี่ย เพิ่มความเร็ว2คนกับฮานัทนะ แล้วก็ถอยไปห่างๆก่อนนะครับ ไม่พอนะ ประมาณนี้ โอเรนดูกลายเป็นแวมไพร์แล้ว damage ของเรา อ๋อ ดูผิดทางนะครับ ข้างล่างนี่ดิ เราจะยิงเจ้านั่นนะครับ ยิง Zalbag ดีกว่า โอ้ Zalbag ดูดเลือดไปนะ เลือดเต็มเลยนะ โอ้โห ใส่ save speed ด้วยนะครับ save speed ของ Zalbag ก็คือถ้า Zalbag โดน damage ก็จะเพิ่ม speed ขึ้นมา1นะครับผม ยิ่งเราโจมตี Zalbag Zalbag ก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง เราก็จะ ใช้ลามัสเลย ใช้ใส่แรมซ่านะครับ ใช้ใส่ฮานัท อ๋อ รู้แล้วนะครับว่าจะทำให้ ออเรนดูหายได้ยังไง เจอดาร์คโฮลี่ไปแล้วนะ ไม่เป็นไร ลามัช save speed ได้ต่อเนื่องเลยนะ ติดด้วยนะครับ เมื่อกี้เราโดนตายเลยไม่ใช่หรือไง ไม่ทันนะครับ ไม่ทันเลยนะ ต้องจำใจตายหรือเนี่ย มาตายข้างๆโฮสเลอร์ดีกว่านะครับ ตา Zalbag แล้ว ได้โปรดเถอะแลมซ่า ฆ่าฉันซะ ฉันเจ็บปวดมาก ฉันไม่รู้สึกถึงมือของฉันแล้วก็ขาของฉันเลย มันเจ็บปวดไปทั่วไปหมดเลย ที่น่ากลัวที่สุดก็คือความทรงจำก็เริ่มจะหายไปช้าๆแล้วด้วยล่ะ นายต้องไม่เป็นไรนะ Zalbag ฉันจะหาวิธีช่วยนายแน่นอน อย่ายอมแพ้ล่ะ นายยอมแพ้ไม่ได้นะ ไม่รีบเข้าเถอะ ฆ่าฉันซะ ฉันเจ็บปวดมาก ฉันได้ยินแต่เสียงที่บอกว่าร้องไห้ เรียก ยั่วยุ รีบๆทำอะไรสักอย่างเถอะแลมซ่า แล้วก็ฆ่าฉันเถอะ บ้าเอ้ย เจ้าวอลเมฟ ดีนะครับว่ายังคงชกกับ ออเรนดูอยู่นะ ดาร์คโฮลี่มาอีกแล้วนะครับ จะเป็นไรไหมเนี่ยแลมซ่า อย่าตายนะ auto potion ด้วย เยี่ยมมากเลยนะครับ แต่น่าเป็นห่วงก็คือฮานัทนะ โอ้โห ตายแล้ว งั้นก็ชุบฮานัทมาก่อนละกันนะครับ ขอให้ติดด้วยเถอะนะ เราจำเป็นต้อง มีฮานัทนะครับ กะจะให้โฮสเลอร์ไปใช้ Holy Water ใส่โอเลนดูนะครับ โดยแก้การเป็นแวมไพร์ เยี่ยมมากนะฮานัท ฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะ ต้องไปไกลๆ Zalbag ก่อนนะ ไม่ได้เดี๋ยวจะ โดนกัดเป็นแวมไพร์ เอาแล้วส่วนออเรนดูน่าจะ ไม่ไปจากการ Zalbag นะ เจ้าปีศาจนี่แล้วก็ ใช้เวทอะไรเนี่ย105ก่อนนะ Auto Potion โอเคดู เราจะใช้ Holy Water ใส่โอเลนดู นี่ไง จะกลายเป็นคนปกติซะโอเลนดู เพิ่มความเร็วก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะตายนะ เดี๋ยว Zalbag เดิน ใช้แบบนี้เลยนะ น่าจะมากัดโอลินดูอีกแล้วนะครับ โอ้โห เหนื่อยจังเลยนะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเจ้า ปีศาจที่เจ้าวอลเมฟเรียกออกมานี่เกะกะก็สบายหน่อยนะครับ โอเค ใช้วอลดีกว่า ป้องกันเวทมนต์แล้วก็กายภาพ เอ้า ไม่ติดอีกแล้ว ทำไมต้องไม่ติดเวลานี้ด้วยนะ ติดแต่ฮานัทก็พอใจแล้วครับ ลามัช ตายไหม ไม่ตายนะ โอ้โธ่ สงสัยใช้ใส่โอเลนดู เจ้านี่ล่ะ หรือว่าใช้ skill ที่โดน3คนเลย 2คนน่าจะ นี่มันใช้อะไรอีกเนี่ย ดูดเลือดนะ นี่คือ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เคยเห็น skill นี้นะครับ ขอให้ auto potion ครบๆ ก็พอใจแล้ว ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว mana มันก็จะหมดแล้วนะครับ ไอ้เจ้าพวกนี้ ยื้อเกมไว้ก่อนนะ ตาเราเอาคืนบ้างแล้วนะ แบบนี้แหละ เป็นสายฟ้าแล้วกัน นี่ เอาคืนบ้าง ไม่แรงเลยนะครับผม น่าจะใช้เป็นโฮลี่น่าจะดีกว่า จึงไม่ดูดเลือด มาเล่นดูนะครับ แต่โฮสเลอร์ก่อนดิ ต้องดู เวลาไล่เวทก่อน สบายมากนะ 3 เทิร์น 150 150 เหมือนกัน นี่เลย เอาเป็นไททันนะครับ นี่เลย เอาตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเลนดูเดินแล้วล่ะ เอ้า ไอโอเลนดู มันทำไมไม่เดินไปข้างบนนั่น ไททันจงออกมากระทืบเจ้าสัตว์ประหลาดนี่ซะ เป็นไง หรือว่าชุดของฮานัทยังไม่ได้ใส่ว่าแล้วไง ยังไม่ได้ใส่ชุดนะครับ เนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ โดนทำลายเสื้อไป แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อเลย โจมตีไม่แรงเท่าไหร่ เรียบร้อยนะ ฉันขอโทษนะแรมซ่า ฉันต้องทำให้นายต้องเจ็บปวดนะ ช่วยแอลมาให้ได้ละ นายเป็นคนเดียวที่จะช่วยเหลือเธอได้แล้วนะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ ลาก่อนนะแรมซ่า ขอบคุณมากนะ หายไปแล้วล่ะครับ อ๋อ กำจัด Zalbag ก็เกมก็จบเหรอ Zalbag ก็ได้เงิน 22,400 นะครับ โอ้โห นักบวชนี่อึดมากเลยนะครับ ใครก็ได้ โอ้โห แผลเยอะเลยนะท่าน ช่วยด้วย แข็งใจเอาไว้นะท่าน แข็งใจไว้ก่อน ใช่ ท่านรู้ไหมว่าพวกเขาต้องการจะไปที่ไหนน่ะ ที่ไหนน่ะ ที่ไหนที่พวกเขากำลังจะไปน่ะ โอโบน ที่โบสถ์โอโบนนั่นเองนะ โอ โบสถ์โอโบนสินะ เอาละครับผมสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผม EP หน้าเราก็จะไปที่โบสถ์โอโบนหรือว่าเราจะไปทำภารกิจลับกันนะครับผมต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอัพ skill ก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบายครับ 57 นี่แหละ ฉันพยายามที่จะเก็บชิ้นส่วนของมันแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันแยกกันอยู่ที่ไหนนะ